สวัสดีใหม่ครับพี่สวัสดีใหม่ครับ สวัสดีครับ อะไรพี่ ปีใหม่ผมปีหน้าผมว่าจะโม้มากขึ้นเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้โม้เลยผมเน้น performance
หันไปดูซูมกล้องด้านหลังหน้าคุณด้านหลังนะครับ
เป็นคนที่แบบใช้ performance ในการสื่อสาร ก็ปีหน้าก็จะพูดมากขึ้นแล้วเพราะว่ามีคนบอกว่าอยากให้พูด
มากกว่านี้
มากกว่านี้ เรื่อง New Year Resolution ใช่ไหมที่คนเขาเซตกันผมไม่ค่อยอยากเซตว่าแต่ปีหน้าว่าจะวิ่งให้ช้าลง Easy โซน2ก็กะไปประมาณ3ปลายพี่ พี่วิ่งอยู่เท่าไหร่นะ7ป่ะ7นั่นคือโซน5เนาะ ส่วน mileage ปีที่แล้วผมว่าผมวิ่งเยอะไปหน่อย ปีหน้าก็จากวันละ100โลก็เป็น190แล้วกัน เอานะบอกเพราะว่าขาเนี่ยบอกว่าเฮ้ยทุกวันนี้ใช้น้อยเกินไปเปล่า นี่เลย เขาบอกว่าวิ่งให้เป็นกล้วย พูดแล้วก็กินหน่อยกันเดี๋ยวเสียน้ำใจพี่เขา
จากใครครับจากใครครับ
ส่วน ฮะ
จากใครครับ
ไม่รู้ผมไปหยิบมาเมื่อกี้ ไม่รู้เขาให้หรือเปล่า มีพี่คนหนึ่งบอกว่า อยากกระทบไหล่ตอนเจองานวิ่ง พี่คิดดีแล้วใช่ไหม เร็วนะพี่ไหล่ผมอะไรเงี้ยคิดไปคิดมานี่ผมเพิ่งวิ่งได้ปีหนึ่งเองนะ
ครับชุบัสทำหน้าชุบัสสมัยก่อนไม่วิ่งสมัยก่อนห่อแล้วครับ
อาชิบัตนั่งชิบัตใช่ไหมชิบัตชิบัต เออ
โอ้โหคนไรวิ่งก็เก่งชุดก็แม่น ก็สวัสดีปีใหม่นะคนผมต้องไปเล่นแล้วเพราะว่าทุกวันนี้แพ้ตลอดไงพี่เขาอะอยากให้ผมไปเล่นด้วยไงอยากชนะบ้าง ชนะกดไงพี่